สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทาง เอ็ม เจ ยู Channel สถานีข่าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในบรรยากาศของงานเกษตรแม่โจ้ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ บรรยากาศตอนนี้ช่วงเช้าประมาณ สิบนาฬิกาค่ะ ยังคงมีผู้ที่ทยอยมาเรื่อยๆ แต่จะเห็นนะคะว่าสังเกตว่าเริ่มที่จะหนาตาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนของต้นไม้ โซนของกล้วยไม้ หรือว่าโซนของขายของที่ระลึกนะคะ ตอนนี้คึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นเวลาช่วงเช้านะคะ ที่ทำให้งานของเราคึกคักมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยค่ะ เชียงใหม่นะคะ เออเป็นทำหลายร้านเนี่ย ถ้าเป็นงานเกษตรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ผู้คนก็จะคาดหวังเยอะค่ะ ว่าจะต้องมีต้นไม้ผลไม้มาขายนะคะ ในด้านซ้ายมือของดิฉันค่ะ ก็เป็นต้นไม้เป็นผลไม้นะคะ ที่มาจากหลายที่ค่ะ มาจำหน่ายในงานเกษตรแม่โจ้หลายคนก็มาเลือกซื้อจับจองกันไปนะคะ เพราะว่าเห็นจากตัวอย่างที่นำมาให้ชมกันเนี่ย ลูกใหญ่หวานอร่อยนะคะ หลากหลายสายพันธุ์มากค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะ
เอ่อจาก หมายถึงอะไรจากที่ไหน
มาค่ะมาเป็นแม่ค้ามาจากที่ไหนคะ
อ่าอยู่แถวตลาดเจดีย์แม่ครัวค่ะแถวแม่แฝกนี่เองใกล้ๆค่ะ
อ๋อเป็นแถวแถวเชียงใหม่นี่เองนะคะ มาร่วมงานเกษตรแม่โจ้ทราบข่าวจากที่ไหนคะ
อ๋อเพื่อนๆค่ะเขาอยู่อยู่แถวนี้คือคือคือ คือเขารออยู่แล้วค่ะสี่ปีมีครั้งเขาก็รอกัน
บอกว่าสี่ปีมีครั้งเราอยู่แล้ว
ใช่รออยู่แล้วค่ะรออยู่แล้วเพราะอยู่แถวนี้นานแล้วค่ะ
ค่ะ
รออยู่
ถ้าเป็นแม่ค้าที่อยู่แถวๆเชียงใหม่ก็คงจะทราบข่าวกันแบบว่ารวดเร็วนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับข้างในดูค่ะว่าขายต้นมงต้นไม้อย่างเงี้ยทราบข่าวมาจากที่ไหนนะคะอ่า สวัสดีค่ะ มาจากสถานีข่าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ขอสัมภาษณ์ก่อน
ใจทางว่านั่นล่ะนั่นล่ะ
บุกบุกค่ะ บุก สัมภาษณ์ว่าสวนนี้มาจากที่ไหนคะ
มาจากเจดีย์แม่ครัวค่ะ
อ้าวใกล้ๆกันอีกแล้วนะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ
ให้กับเมืองเนาะ
ค่ะ โอ้กำเมืองก็ได้เจ้า
กับเมืองนี้
มาจากเจดีย์แม่ครัว
เจดีย์แม่ครัวเจ้าเจดีย์แม่ครัวเจ้า
ฮู้ข่าวจากที่ไหนคะ
รู้ข่าวจากไหน
ค่ะว่ามีงานเกษตรแม่โจ้ค่ะ
จากสถานีวิทยุ
แน่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการวิทยุเสียงจากแม่โจ้ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญค่ะนำอะไรมาขายบ้างคะวันนี้ค่ะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ แล้วขายดีขายดีไหมคะ
มีทุกอย่างเลย
วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะ
ขายดีมากค่ะ
ขายดีมาก โอ้ยสี่ปีมีหนึ่งครั้งรอมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเหนื่อยทุกวันเลย
เออแต่ว่ามีความสุขใช่ไหมคะ
ค่ะมีความสุขที่ได้ขายของเยอะเลย
ค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าเวทีการแสดงด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆแล้วแบบตอนกลางคืนคึกคักไหมคะ
ค่ะ กลางคืนกลางคืนกลางคืนก็คึกคักไปขาย ขายยกทีละสิบละสิบเลย
อ๋อรอ
ขากลับขากลับเปิ้ลจะซื้อกลับบ้านเลยอ่ะ
ก็จะซื้อปิกบ้านเลยสิบซาวถุงนี้นะเจ้าอันนี้ขายขายอย่างใดคะ
เจ้า เจ้า
สมมติว่าเป็นผลไม้หนึ่งต้นเนี่ยเจ้ากี่บาทเจ้า
ผลไม้ อ่า มีตั้งแต่สามสิบขึ้นเจ้า
สามสิบขึ้นจนถึงแป้งสุดกี่บาทเจ้า
สามสิบขึ้น แป้งซุดก็ประมาณสามร้อยเจ้าสามร้อยแต่ต้นใหญ่แล้วปลูกไปก็ได้กินแล้วเจ้า
สามร้อย เจ้า อันนี้เป็นเป็นแต๊ะเหมือนที่ในรูปที่มาโชว์มันกับเจ้า
เจ้า
เจ้า
แน่นอนเลยเจ้าสวนเฮาเจ้า
เจ้า อันนี้จากสวนที่ไหนนะคะ
เจดีย์แม่ครัวเจ้า
เจดีแม่ครัวนะเจ้า ใกล้ๆกันนี่เนาะกับแม่โจ้นะเจ้า
เจ้า
ขอบคุณเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้าน้องคีบอู้สวยเหมือนเดิม
ค่ะ โอ้ยไม่เจอกันไม่เจอกันนานเลย
พี่พิมพรพี่พิมพร
เอ้ยค่ะพี่พิมพรมีความสุขค่ะ นี่บรรยากาศของความเป็นแม่โจ้นะคะบางทีแล้วก็จะมีเรื่องราวของคาวบอย The Home of Cowboy มาแทรกด้วย อย่างในงานเกษตรแม่โจ้ปีนี้ก็มีบูธที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับงานเกษตรแม่โจ้ ลองไปหลายรอบแล้วพอเรามาถึงบอกว่าลองไม่ได้
<laughs>
ไปหมดกัน มาจากที่ไหนกันคะเนี่ยมาจากที่ไหนกันคะ
ฮะ พี่มาจากจังหวัดแพร่
อ๋อมาจากแพร่นะคะ
แล้วก็พี่ก็มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพชอบคาวบอย
อันนั้นเขามาจากเมืองคาวบอย
ค่ะ เมืองคาวบอยใช่ไหมโคราชอ๋อโคราชนี่เมืองคาวบอย
โคราช โคราช ครับ
ค่ะชื่นชอบคาวบอยเหรอคะ ถึงแบบ
อันนี้มาจากเมืองรถม้า
แต่ เมืองรถม้าลำปาง
ลำปาง
ค่ะ ร้านนี้ตกแต่งแบบคาวบอยสินค้าคาวบอยเต็มไปหมดเลย
ครับ
ค่ะ ชื่นชอบเหรอคะหรือยังไง
ครับ ก็ชอบมานานแล้วตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
ค่ะ Younger than the mountain, เดี๋ยวปล่อยให้ร้องเรียกลูกค้าไปก่อนนะคะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะ บรรยากาศของงานเกษตรต้องเป็นแบบนี้ คือจะมีแบบว่าทุกรุ่นทุกวัยมาแล้วก็ซื้อต้นไม้หอบกลับแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก
เออน่ะใช่นี่ห้าน้ำหวน นั่นเขา
และแล้วเราก็ลัดเลาะมานะคะ จนเจอสวนองุ่นย่อมๆนะคะสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ครับ
มาจากสวนที่ไหนอะคะ
มาจากสวนองุ่นณัฐนันท์ครับ เดินทางมาจากอำเภอบ้านแพ้ว ตำบลคลองตัน จังหวัดสมุทรสาครครับ
ค่ะ แล้วสวนองุ่นที่ยกมาที่นี่คือเพื่อจำหน่ายหรือว่าเพื่อยังไงคะ
อ๋อเอามาเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรก็ดีครับสำหรับผู้ที่สนใจในด้านของผลไม้นะครับขึ้นชื่อว่าองุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็คือเอามาจัดโชว์ให้ดูว่าการวิธีการทำค้างนะครับวิธีการตกผลขององุ่น
ค่ะ
วิธีการเลี้ยงนะครับ เรามีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่มาจำหน่าย
อ๋อนี่เดินทางมาไกล
นะครับ เดินทางมาไกลครับ
ค่ะ
เจ็ดร้อยกว่ากิโลครับ
เห็น
จากสมุทรสาคร
เห็นบอกว่าถ้าสมมติว่าจะทำเป็นสวนองุ่นที่ประดับไปด้วยก็จะมีม่านน้ำตกข้างหลัง
ใช่ครับจะมีม่านน้ำตกด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ในการจัดสวนที่เรารับจัดสวนด้วยนะครับ
ค่ะ
มีม่านน้ำตกก็ตกราคาก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ครับ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาลูกองุ่นสดๆมาขายใช่ไหม
ต่อซุ้ม ไม่ได้เอามาขายครับ อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
โชว์
เพราะว่าจากที่สวนก็จะทางสวนเขาก็จะตัดส่ง
ค่ะ
ครับ ให้กับแม่ค้า ก็จะมีที่ทำ องุ่นขายผลแล้วก็ทำต้นพันธุ์ด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็ทำเขาเรียกว่าระบบเครือญาติ
อืมค่ะ
ครับ
วันสุดท้ายนี่ขอสักพวงได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแวะมาอีกรอบหนึ่งขอจองพวงนี้ไปเลย
ครับผม <laughs> ได้ครับ
ค่ะไปแล้วค่ะขอบค่ะ ค่ะ เอาเอามาน้ำมาติดเหรอคะอ่ะเดี๋ยวอีกสองวันเดี๋ยวแวะมานะคะใครสนใจ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
อ่าขอบคุณมากค่ะพี่เอ่อพวงนี้จองนะคะ พี่พวงนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ เป็นต้นท้องนางคลี่นะคะสองฝ้าสวยมากค่ะ ใครที่มีสวนนะคะ ก็ลองมาหาซื้อในงานเกษตรแม่โจ้ดูนะคะ มีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด อีกไม่กี่วันนะคะท่านผู้ชมคะค่ะสำหรับช่วงนี้เราก็จะ เคลื่อนย้ายไปที่อีกจุดหนึ่งนะคะ ใครที่ชื่นชอบทางด้านของต้นไม้กล้วยไม้ก็ขอฝากด้วยนะคะ เออน้องเป็นน้องต้องเสียสละให้พี่นะ <laughs> ขอขอแป๊บนึงนะครับ หน่วยกล้าตายมากเลย อย่าสูงมากนะกลัว อุ้ยน่ากลัวเออโอเคโอเค พลาดแล้ว รวมตัว รวมรวมตัวมาแล้วอ่ะ พอแล้วอีหวะ จะตาย เมา ขอบคุณนะคะ อันนี้คือโล คือโลชิงช้า อันนี้เป็นของเผ่าอะไรนะคะ
อาค่ะ
เผ่าอาค่ะ แล้วก็โลฟรีด้วยนะคะ โลฟรีไม่เสียตังค์ได้รับความตื่นเต้นนะคะ มีความสุข คือว่ามีคนแบบโลให้เราเลยนะคะ ก็มาลองเล่นกันดู สนุกดี อ่า และแล้วน้องผู้เสียสละให้พี่ก็ได้เวลาขึ้นไปโลชิงช้าแล้วนะ พร้อมยัง ส่งเสียงหน่อยสิ ท่านผู้ชมคะและโซนนี้นะคะยังคงอยู่ที่โซนของกษัตริย์นักเกษตรค่ะ เป็นโซนนิทรรศการ แล้วหนึ่งในกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นในจุดนี้ก็คือเรื่องราวของการตรวจดินนั่นเองค่ะ ซึ่งมีน้องๆผู้เชี่ยวชาญสองท่านนะคะ ที่มานั่งเป็นคนคอยตรวจดินให้กับคนที่สนใจนำดินมาตรวจค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรบ้างคะ
ชื่อฟาง
ค่ะน้องฟางแล้วก็น้องน้องปุ๋มนะคะ วันนี้มาตรวจมาตรวจดินให้กับคนที่สนใจ แล้วก็นำดินมา ถ้าคนที่จะมาตรวจดินเขาอยากจะตรวจดินเนี่ยค่ะเขาต้องทำยังไงบ้างเก็บตัวอย่างมายังไงคะ
คือขั้นแรกนะคะก็จะให้ผู้ที่สนใจนะคะนำดินจากแปลงปลูกพืชของตัวเองนะคะ จะเป็นพืชสวนพืชไร่หรือว่าจะเป็นที่นาของตัวเองก็ได้นะคะ โดยสุ่มเก็บไร่ละหนึ่งถ้าสมมุติว่ามีมีไร่เยอะนะคะ ก็เก็บไร่ละหนึ่งหลุมค่ะ แต่ถ้ามีแค่เพียงหนึ่งไร่เนี่ยก็สุ่มเก็บมาสักห้าหกหลุมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ โดย
คำคำว่าหลุมหนึ่งนี่คือยังไงคะ
เก็บลึกประมาณหนึ่งหน้าจอบอะค่ะหลุมละหนึ่งหน้าจอบแค่นั้นค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็นำมารวมกันแล้วก็ผึ่งดินไว้ให้แห้งในที่ร่มค่ะ
ค่ะ
ค่ะรอจนกว่าจะแห้งแล้วก็นำดินมาประมาณหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ส่งมาให้ที่ทางเรา
อ๋อเราก็จะวิเคราะห์ให้การวิเคราะห์ดินนี้มีประโยชน์ยังไงอะคะ
คือจะสามารถรู้ปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน
อืม
ของในในในไร่ของเราอะค่ะ แล้วก็สามารถรู้ว่ามันขาดเท่าไหร่ แล้วเราต้องการจะเพิ่มเท่าไหร่นะคะ ให้เพียงพอต่อความต้องการของพืชค่ะ
หรือมันมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะจะแก้ปัญหายังไงใช่ค่ะ
แล้วตรวจดินกันตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะในงานเกษตร
วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าไม่ต้องไปที่โซนอื่นอยู่ที่โซนหมอดินกันเลยนะคะค่ะรอให้บริการกับคนที่สนใจนะคะอยากจะให้น้องช่วยเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะใครที่สนใจอยากจะนำดินมาตรวจ
โซนนี้อย่างเดียวค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่มีความสนใจที่จะนำดินมาตรวจนะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แล้วก็สามารถรู้ว่าดินเราเนี่ย มีมีธาตุอาหารมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ แล้วก็พืชต้องการจะนำไปใช้มากน้อยเพียงใด
ต้องการ ใช่
ค่ะ ก็เชิญมาที่ บูธหมอดินเลยค่ะ
สามัคคีกันตอบดีมากเลยนะคะ มาจากหน่วยงานไหนนะคะ
เอ่อที่นี่ของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ร่วมกับหน่วยงานของ ซี พี
ค่ะ
ค่ะ
ก็ร่วมตรวจให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะใครที่สนใจก็สามารถนำดินมาตรวจได้นะคะ
ฟรีค่ะใช่
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ
ใช่ค่ะ
ธันวาคมนี้เท่านั้น ส่วนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเก็บบูธแล้วนะคะ